คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับผม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานและเราเยาวชนที่ต่ำกว่า 18 ควรได้รับการแนะนำจากครอบครัวนะครับในการรับชม สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอพารวยเนาะไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ครับ เจอกันเช่นเคยครับ กับแนวทางตัวเลขสำหรับวันนี้ครับ วันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นะครับ เป็นวันเสาร์เนาะวันหยุดของหลายๆท่านที่ทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดหลายๆท่านที่กำลังตกงานอย่างแอดมินเอง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยผู้ใดสิคาดคิดเนาะอาชีพสถาปนิกตกงานมานั่งเฮ็ดหวยนี่ เอ้าว่าเป็นหยังครับงานออกแบบมันก็ต้องขับเคลื่อนโดยระบบเศรษฐกิจที่มันเฟื่องฟูเนาะมันถึงจะมีงานออกแบบ ใครมีอยากปลูกบ้านปลูกอะไรก็ทักแอดมินมานะ เรื่องออกแบบบ้านอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรับสร้างเนาะโฆษณาไปนำละกัน เข้าสู่เนื้อหาครับผม อัปเดตผลงานเมื่อวานนี้ครับ FC ท่านใดเนาะเฮงๆปังๆกะขอเสียงปรบมือสุดๆให้แอดมินเด้อเมื่อได้มานก็ได้นะครับ ขอเครดิตนำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามแล้วก็แชร์ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ มิตรสหายของท่านได้ปังๆด้วยกันเนาะผิดตกก็ต้องขออภัยนะครับ เข้าออกหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับของตัวเลขเนาะก็ใช้ดุลพินิจเอา รอบวันที่ 6 ครับ รอบวันที่ 6 เรามาสรุปกันนะครับสำหรับคนที่ปังก็ยิ้มอยู่ในมุมปากนิดนึงเนาะรอบพิเศษนะครับ เมื่อวานนี้รอบพิเศษก็ปังเลยครับ มา 02 กับ 31 เนาะล่าง 31 ก็ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลขเลย 02 ก็ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลขเลยนะครับ ส่วนปกติน้อยปกติมา 67 38 นะครับ ถามว่า 67 อยู่ไหน67 อยู่กับชุด 3 ตัวนะครับ ที่ผมเพิ่มให้ในรอบบ่ายนะครับ 67 มาตรงๆตัวนะครับ ส่วน 38 ก็อยู่ในชุดนอกตารางนะครับ ที่ผมเพิ่มเข้าไปช่วงสายๆหน่อยนะครับ แล้วก็วางตัวเลขนะครับในกลุ่มให้ด้วยนะครับ 38 67 นะครับ บอกว่าให้ตาม 2 น้อยนะครับ พิเศษปกติถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามเนาะอันนี้ FC ท่านไหนก็ถ้าเป็น FC เก่าจะเข้าใจนะครับ ส่วนน้อย VIP ครับ ที่ผมเคยย้ำเสมอครับ FC ว่าความกระล่อนของฮานอยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ รอบพิเศษมา 02 นะครับ พอมารอบ VIP มัน จัดอย่างนี้เลยครับ 002 ก็ มาตรงๆเลยเนาะ ส่วน 60 ก็ไม่ได้เจาะนะครับ ส่วนเฉพาะกิจมา 50 ก็ไม่ได้เจาะนะครับ 31 มาตรงๆเนาะ เพราะว่าตอนเฉพาะกิจก็ยังคุยอยู่ว่าเอ้ย 31 มันไปออก เฉพาะกิจแล้วมีแอดมินมี FC บางคนบอกว่าเดี๋ยวมันก็มาออกของเรามาจริงๆนะครับ 3 ตัว ไม่แตกนะครับ 3 ตัวไม่แตกนะครับ ก็ อันนี้วางไปหลัง YouTube ออกไปแล้วนะครับ แต่ว่า 503 นี้วางก่อนนะครับ แล้วก็ 502 วางช่วงบ่ายเนาะก็ที่ถ่ายรูปไว้ก็น่าจะเห็นกัน ก็ปังๆครับจน ถ้าหลับใครที่ไป3รัฐก็ หมานๆนำเด้อ3รัฐโอ้มาชุดนอกตารางหมดเลย3รัฐนะครับมันจะเป็น 4 5 7 8 นะครับ 7 9 8 5 5 2 เนาะเต็มๆเลย3รัฐ มาถึงแนวทางของวันนี้ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับลุยกันเลย โอ้ย ทำอะไรไว้เนี่ย ครับ ก็ ใครชอบหนึ่งวันนี้ใครชอบหนึ่งก็ จัดเลยนะครับ ผมให้น้อยนะครับวันนี้ให้น้อยมากนะครับ ส่วนตัวกันนะครับ ตัวกันก็จะมี 11 นะครับ 64 56 ระวัง 58 เด้อ 74 นะครับ ก็ แคปไว้นะครับ FC จดไว้แคปไว้กันลืมนะครับจะได้นำไปใช้อย่างท่วงทันเนาะ ส่วนนอกตารางผมจะวางในกลุ่มให้นะครับก็ไปหยิบไปจับเอานะครับ เบิ้ลผมมีไว้ให้ 3 ชุดไม่รวมในนี้เนาะในนี้ก็จะมีอยู่นะครับก็จะมี 6 6 7 7 4 4 ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็อย่าไปตามมันนะครับ เลือกอย่างมีสตินะครับ FC ทุกท่านดูจากตัวเลขนะครับ ดูจากตัวเลขนะครับ สำหรับในกลุ่มนั้นจะเห็นนะฮะว่าเมื่อเช้าผมให้แนวทางไปเนาะว่า จากการดูนะครับ ดูดวงในเรื่องของดวงก็ หมอดูทักว่ายานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคุณวาสันนะทะเบียนรถผมก็ให้ไปเด้อลองพิจารณาเบิ่ง เฮงๆปังๆเนาะแคปไว้เลือกไว้ FC ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะทุกยอดวิวของ FC มีความหมายสำหรับแอดมินครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับผม ขอแห้งๆปังๆครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ